ดอกแรกไม่เข้าครับ ดอกแรกได้แค่หวาดเสียว ดอกที่สอง รีบเลยดอกที่สอง <laughs> เข้าทั้งลูกเลยท่านผู้บริหารคนไหนนะครับเป็นลมนะครับนักกีฬาท่านใดเป็นลมนะครับ ท่านผอ.ปานิสานะครับจะไปผายปอดโดยวิธีเป่าปาก
ลุกขึ้นมาทันที
สวัสดีครับทุกคน ลมพะเลาะมาแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับวันนี้นะครับตุลมพะเลาะนะครับกสิภาพีพะน้องนะครับมาเบิกการแข่งขันฟุตบอลคู่กระชับมิตรระหว่าง ทีมผู้บริหารสถานศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2พบกับทีมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ตุลมกะมาเบิงนะครับมาเบิงพีมาเบิงน้องนะครับปล่อยแก่กับนำทีมโดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสองเขตพื้นที่การศึกษาเลยครับทั้งสพป.นครพนมเขต2กับสพม.นครพนมครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศที่เป็นจังใดนะครับกสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับมื้อนี้ตุลมนะครับได้รับเกียรตินะครับให้บรรยายฟุตบอล นะครับ คู่กระชับมิตรทั้งสองคู่ในนี้ด้วยครับบรรยากาศเป็นจังไดครับ พาพี่พน้องไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับปุ้ยนะครับแต่มื้อนี้ปิดปากเลยนะครับพี่น้องเสียงอาจจะบ่ชัดนิดนึงครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับอันนี้ก็คือทีมของสพป.นครพนมเขต2นะครับ
แจกเสื้อ รับเสื้อไปแล้วไม่เตะต้องโดนปรับ2 ลัง
สำหรับทีมสพป.นครพนมเขต2นะครับต้องเอาลังเหล้าลังเบียร์นะครับไปล่อไว้ที่หลังประตูฝ่ายตรงกันข้ามครับ <laughs>
ขอบคุณเพจตุลมพาเลาะครับผม
โอ้ยนะครับ
วันนี้เรามั่นใจว่าเราจะชนะสพมนครพนมแน่นอนครับผม
นี่ก็คือพระเอกเก่าครับ
หลวงพี่ต้องโฆษณาเพิ่นจังหน่อยไหน
เนี่ยโอ้
วันนี้
สนาลายก็ไม่ได้ย้ายเบอร์ไปห้านี่
ได้รับการสนับสนุน
นะครับ โอ้ได้รับการสนับสนุนจากFC ของครูแก้วแม่พุทธสุขนะครับ สนับสนุนในชุดกีฬาสลับสพป.นครพนมเขต2ครับขอบสุประชัยพลสุนะครับหรือว่าครูแก้วครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนี่โอ้ยนักกีฬาครับ
อ๋อเป็นผู้สื่อข่าวแล้วไอ้ เสื้อกับเพื่อนคู่แก้วอีก
สลับตุลมพะเลาะนะครับกองเซครับเซอย่างเดียวครับ นะครับ นี่นะครับท่านอันนี้ก็คือทพอหนุ่มครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับท่านก็เพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ไปนะครับนักกีฬาเก่าครับอ้อหนุ่มว่ามีแก่นะครับ อันนี้ก็พอหนึ่งไม่มีสองนะครับ ผู้นี้ปิดสกอร์อย่างเดียวครับพอเกม <laughs> นี่ คนนี้พอเฟิร์สครับเป็นฝรั่งครับคนนี้เป็นพอหนึ่งครับ <laughs> เฟิร์สกับหนึ่ง
วันนี้เราจะก้อยเป็ด
นะครับอันนี้ก็คือทีมแม
เมื่อคืนนี่แพ้
นเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ใครนะ เมื่อคืนก่อนแพ้
แตน
เพิ่งจะแพ้วูฟแฮมตัน 0-1 นะครับ
สู้หมาไม่ได้ สู้หมาไม่ได้ครับวันก่อน
มาใหม่ๆครับ โอ้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะครับอันนี้นะครับก็ เป็นกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับนี่ท่านผอจากสพม
สวัสดีครับท่านผอไซบุรี
สพมท่าน
สวัสดีครับ
ท่านผอนิชัยกายนาน นะครับ
อยู่ไหน
สุดรอสุดรอสุดรอ
เจ้าเต้ทางไหนเจ้าเต้ทางไหน
ไปดูนะครับพี่น้องครับโอ้ยนี่ครับเจ้าของสนามครับเจ้าของสนามตัวจริงครับท่านผอ.สนั่นนะครับ โอ้ นี่ครับ
ยินดีครับเคารพครับ
มีท่านผอ.อันนี้นายกนะครับ นะครับสำหรับ นายกนาทมแล้วก็นายกศรีสงครามนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องเอาขวดเหล้าขวดเบียร์ไปไว้หลังประตูฝ่ายตรงข้ามครับจะได้มีแรงวิ่ง
เอาไว้ล่อไว้ล่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่าผู้นี้เป็นนายกนาว่าครับเลยจอมกินหำแบ้
สบายดีสบายดี
กินแล้วเป็นยังไงครับหำแบ้ครับ
เอาเลยลูกพี่ เจ้าไปยุ่งใส่ก่อน
เคยอุปถัมภ์
โอ้ไปอยู่ครับเลย
ให้พันทักทายกันนะครับอันหำแบ้ดิกินเลยไปจะได้ก่อนหำแบ้เลยกินแล้วคึก
การมันปอนองค์ ก่อนอันนี้เสีย เข้าท่าได้เสียนิมิต
ครับนะครับ
ครับผม เจ้าผู้จัดการทีม
เอาไว้ขึ้นไป
เป็นยัง
ครับอันนี้ก็เป็นเจ้านายสันเทิงครับพลติเกษียณปีนี้ครับจูนี่ สิเกษียณปีนี้ครับนี่ก็เลยให้เป็นเจ้านายสันเทิงครับ
เกษียณ
เออ ผู้ใดนั่งสั้นเทิงนะครับเกษียณปีนี้ครับ
ซุ้มนี่นี่
สุดีปีต่อไปลงที่ตัวลงที่
บ่ สวัสดีครับโอ้
ท่านผอ.มนัส ท่านผอ.มนัสเตียนน้อยนะครับยึดหัวหาดไว้อย่างเหนียวแน่นครับภูกระแตไม่ยอมย้ายไปไหนเลย
สีฟ้าอยู่แล้วฟ้า
สีชมพูเนี่ยไม่ใช่สพมเฮาครับโอ้ยสุดหล่อเฮาในบ้านตะไกลขนาดนี้ กองเชียร์ฝ่ายสุภาพสตรีครับ
นะคะสวยๆที่กองเชียร์นะคะ
นำโดยท่านไอเฮรยิกวะไปเฮรยิกวะสมาคม
นายกสมาคมผู้บริหารสตรีศรีสงคราม
ท่านรจนาศรีนรินทร์ นายกสมาคมผู้บริหารสตรีนะครับ อำเภอศรีสงครามนะครับท่านพี่น้องครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจเช่นเลยครับท่านนั่งทั้งเทิงนะครับผู้ที่เกษียณใกล้จะเกษียณ
เพื่อนเสียนั่งเทิงเพื่อนยังมือเสียใกล้นั่งใกล้
เฮากะไอ้สิไล่ไปจากเบอร์ไหนก่อน อันนี้ไอ้ข้างบนเลยข้างบนนี่ก็เป็นทีมงานกองเซ ข้างล่างนี่จะเป็นกองเชียร์ นะครับโอ้ย
สวัสดีค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็ผอ.คดใจแก้วลาผอ.ชินี นี่อันนี้นายกครับนายกสมาคมผู้บริหารสตรีอำเภอศรีสงคราม
สตรีค่ะ
โอ้ย
เราต้องชนะค่ะ
ที่ผอ.แต่นะครับที่พาไปประเทศลาวอีกเยอะ
ไปเด้อสัญญาแล้วนะสัญญา
แต่มันสิไปปะไปลาวเลยมัน
สัญญาแล้วนะ
สีผ้าเพิ่นไปหาได้คู่เล่าอยู่ นี่ก็คือผอ.คนสวยจากอำเภอโพนสวรรค์ครับโอ้ยนะครับเพิ่นไปโรงเรียนใหม่เพิ่นก็เฮ็ดโรงเรียนงามครับ
งามคือ
แปลว่าไม่ยอมย้ายไปไหนเลย <laughs> จะอยู่ที่นั่นตลอดไป ไอ้ นั่นแหละนายกเท้าเทศเขากับสิลงอยู่บ่เหรอ ว่าเป็นใส่ชุดเอาเสื้อจะซื้อว่า
เอามา
ใส่ชุดเอาเสื้อนี่เลยอันนี้ก็คือ จากทางอำเภอโพนสวรรค์ครับโอ้ยขนาดครับ อันนี้ก็คือประธานกลุ่มเครือข่ายชัยบุรี
รอดให้หมด
โอ้ย
ลงเซียวด้วย
เฮ้ยอันนี้เป็น นายกสมาคมตกปลา
อำเภอเลยอำเภอเลยระบุ
มาจากอำเภอโพนสวรรค์ หากินปลาหากินขี้คาดเลี้ยง หากินแต่ปลาเทวดาเลี้ยงไม่ให้
ปลาธรรมชาติสุดยอดเลย
เยื่อกะหาเยื่อมันเจ็บแซ่บเนี่ยแม่จะเอาเยื่อเหม็นไปให้มันกินอะไร
แท่งอยู่เด้อเงี้ยเหม็นก็ได้
เอาแต่เยื่อเหม็นไปให้มันกินนะครับเยื่อหอมๆไปให้มันกินแม่เนาะ
แท่งเหม็นแท่งมากเนาะปลา
เจ้านายของเฮาครับเพิ่นก็มาให้กำลังใจนะครับ
โอ้ยมันแคบ เห็นพอโสป่ะ ในสัมประเทศเห็นพอโสอยู่ป่ะนี่
เอาตัวนี้กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
เห็นผมไหม
กล้องนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายเอาช่างภาพหน่อยมันไม่ได้ออก กัดจังเลย
ถ่ายภาพเรียบร้อยนะครับขออนุญาต
เดี๋ยวช่างภาพเอาหน่อยช่างภาพเนี่ย
แถวเพื่อพิธีเปิดนิดนึงนะครับ ขออนุญาตท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับตั้งแถวนะครับเพื่อ พิธีเปิดนะครับ เชิญท่าน
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั้งสองท่านได้ออกมากล่าวเปิดแล้วก็กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ทาง ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านศักดาชัยภัยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมค่ะ
วันนี้ก็ให้กิจกรรมของเราบรรลุวัตถุประสงค์ของความสามัคคีแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีประถมไม่มีมัธยมมีแต่
ครับสำหรับคู่แรกวันนี้นะครับก็เป็นคู่ VIP นะครับ ก็เป็นการ อายุ 50 อัพนะครับนำโดยนะครับเจ้าหน้าที่สพปนครพนมเขต2ห้องกันนำโดยนะครับท่านดร.วีรพลสารบัน
ดูหน่วย
ผอ.เขตนะครับ
ครับ ต่อไม่ได้ครับ
สำหรับสพม นำโดยท่านผอ.เขตนะครับสพม.เขตที่ 23 วันนี้มาในชุดสีชมพู นะครับ
เขาไม่ได้พากเลย
สงสัยเป็นน้ำท่านไอ้ผอ.เขตเพิ่นได้เว้าไปแล้วว่าต้องขอแก้มือว่าท่าน <laughs> ท่านผอ.สพม.พูดไว้ในตอนพิธีเปิดว่าต้องขอแก้มือรอบนี้ต้องมีแก้มือจอท่านผอ.คำเตือนโอ้โห นะครับ อันนี้คนนี้ก็ท่าน อำพันธ์พรหมโคตรนะครับท่าน นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา นะครับอำเภอศรีสงครามได้ข่าวว่าท่านจะไปสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับบ้านที่ศรีสงครามเนี่ยบ้านที่ศรีสงครามนี่หลังเล็กเกินไปมันบ่พออยู่บ่พอนอนบ่คู่กันเพิ่นจะไปเฮ็ดอยู่บ้านแพงอีกหลังหนึ่งครับ
นึกว่าจะไปเฮ็ดต่างประเทศ
เฮ็ดอยู่บ้านแพงว่าซั่น เอาละครับเอาเดินขึ้นมานะครับท่านว่าไงว่าไงเล่นบอล เข้ามือผู้รักษาประตูของสพม.รับเอาไว้นะครับ ไม่ยอมเสียเป็นครั้งที่สอง นี่นะครับ
ตามไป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 
รักเมียเท่าชีวิตนะครับนี่นักกีฬา
สโลแกน
ตามไปตามไป
รักเมียเท่าชีวิตรักน้องเมียมากกว่าชีวิต เอาละครับสพม.ก็พยายามที่จะแก้ประตูคืนให้ได้นะครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีชมพูนะครับสพม.ยังได้ลูกอยู่นะครับท่านผอ.คำเตือนนะครับแย่บอลออกข้างสนามยังได้ทุ่มครับสพม.ครับ สีชมพูทุ่มเข้าไปนะครับไปทางปีกซ้ายปีกซ้ายหยุดรัวไป เมื่อ ขาอยากจะอ่อนหน่อยนึงครับบออยู่ครับ เขาออกใกล้ซื้ออยู่แล้วกัน
เปลี่ยนอยู่
เนี่ย
เจ้านายรับเป็นต้าไหมคะ
นะครับปีกซ้ายนี่ก็ท่านผอ.คำเตือนเด่นบุญนะครับ แต่ก่อนก็อยู่ที่บ้านอ้วนนะครับตอนนี้ ย้ายมาอยู่ศรีสงคราม ท่านผอ.หลักชัยจากนาทมก็ไปบ้านแพงนะครับไผ่ล้อมนะครับผอ.คำเตือนเด่นบุญนะครับนี่นักตะกร้อเอามาเตะบอลครับลำเลียงลูกขึ้นไปให้กับผอ.หลักชัยนะครับโปรโมทจริงกันดีโอ้ ท่านคำเตือนเด่นบุญนะครับวันนี้ไปเพ้นสีผมมาให้เหมือนกับโรนัลโดเลยเหมือนกับโรนัลโด ไม่ไปพ่นสีผมบอก ท่านสอนอมันหรือว่ามันเป็นอย่างซี่วะ <laughs> นะครับ
ตามไปตามไป
สพมสพมตามไป ยิงแล้วโอ้ยโมงอีกครั้งนึงจนเสาครับโอ้ ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าประตูทำท่าจะได้แต่ไม่ได้ครับยัง0-1เหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราก็มีแฟนต้านะครับแฟนต้าสำหรับพี่น้องที่ ไม่ได้พ่นยาฆ่าเชื้อมาก็เอาแฟนต้านะครับ <laughs> ท่านผอ.มนตรีเจ๊นั่นเลยเจ๊ง โอ้เจ๊ง ดอกแรกไม่เข้าครับ ดอกแรกได้แค่หวาดเสียวดอกที่สองรีบเลยดอกที่สอง <laughs> เข้าทั้งลูกเลยโอ้ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.เขตทั้งสองเขตนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจทางทีมงานผู้บริหารนะครับทั้งประถมและก็มัธยมนะครับแต่ก่อนก็เป็นพี่น้องกันนะครับ
ลงไปดึงบอล corner corner corner
ลมนักกีฬาท่านไหนเป็นลมปณิสาจะไปเป่าปาก
เนี่ย ท่านผู้บริหารคนไหนนะครับเป็นลมนะครับนักกีฬาท่านใดเป็นลมนะครับ ท่านผอ.ปานิสานะครับจะไปผายปอดโดยวิธีเป่าปาก
ลุกขึ้นมาทันที
นะครับโอ้โหนะครับพี่น้องครับ
มันแต่ผู้ผ่าก็แค่
บางคนว่าเมียนี่ดีมาจากโอ้ครับมันดีก็ต้องเอาหลายคนนะ เมียนี่ดี
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้นะจ้า
ท่านนายก
ท่านนายกเลยว่านี่ เมียนี่ดี เมียนี่ดี ต้องเอาหลายๆคน นะครับ นครพนมเขตสองนำเร็วกันไปเจ๊เด้ ลูกกระดอนโอ้ผู้รักษาประตูก็ยังสกัดเอาไว้ได้
ครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศการแข่งขันก็เป็นไปแบบมิตรภาพเป็นไปแบบพี่แบบน้องสม กับเป็นกีฬากระชับมิตรนะครับพี่น้องครับต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทั้งสองเขตบ่ว่าสิเป็นสพป.นครพนมเขต2หรือว่าสพม.นครพนมของเราครับอยู่ให้กำลังใจทั้งทีมงานผู้บริหารเขาจนงานเลิกครับพี่น้องครับ ที่ท้ายสุดนี่ก็อยากจะกราบขอบพระคุณนั้นพระท่านสุภชัยโพสุหรือว่าครูแก้วรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองท่านให้การอนุเคราะห์ชุดที่ใช้ในการแข่งขันโอ้สวยงามมากครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ตุลมพะเลาะจากลาพีจากละนองเมื่อกินยาก่อนพี่น้องครับครับอยู่ดีกินหวานบ่ชาบนั้นขอให้ร่ำรวยร่ำรวยจากกันไปพร้อมกับบรรยากาศแบบพี่แบบน้องนี่แหละครับสวัสดีครับ